สวัสดีครับ
คือหยังสวัสดีก่อน
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่อยย่านเจ้าหวัดดีก่อนค่อย
มาจังใดอีกมื้อนี้ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้อยากเป็นช้างเท้าหน้า
แมน
<laughs> โอ้ยเนาะขาลานมา
ปกติค่อยไปสร้างเท้าหลังมาสาวน้ำยืน
สวัสดีก่อน
เห็นว่าค่อยนั่งอยู่ข้างหลังค่อยไปสร้างเท้าหลังมาที
จักแล้วเห็นมานั่งสอนได้ตลอดเนาะบ่เห็นมานั่งอยู่ข้างหน้าจักเทื่อแหมเห็นขลาดมา
เมื่อ เมื่อนั้นโทรไปคุยน้ำหมู่
อืม
เฮ้ย
<chuckles>
มึงกลัวเมียหรือเปล่าวะเพื่อนวะ
ไม่ได้กลัว
โคชละมึงกลัวเมียหรือเปล่าวะกูไม่ได้กลัวเพื่อนวะแล้วมึงละกลัวไหมกูก็ไม่กลัวเหมือนกันเมียน่ะ
อืม อืม <chuckles>
วันนั้นมันใช้กูไปซักผ้าเพื่อนวะ
อืม
ขึ้นเสียงดังเลยนะเพื่อนวะ
อืม ว่า
กูก็เลยว่าทำไมต้องใช้เสียงดังด้วยวะใช้ไปซักผ้าเฉยๆเมียมันว่าทำไมวะกูตกใจ
<laughs> กูตกใจ <chuckles>
เมียเสียงดังมันตกใจ
ทำไมต้องขึ้นเสียงดังด้วย แต่ถามว่าซักบ่ <chuckles> มีแต่ครับกับครับบ่
ซักคือเก่า
ยังอาการอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ยังเป็นอยู่จั่งซี้ยังบ่ทันหายดีเพราะว่าก็
ให้ดี
อาจจะพักผ่อนบ่เต็มที่นำ
เพราะว่ามันเป็นเรื้อรังเด้สาวน้ำยืน
อ่า เป็นเรื้อรังเนาะจ้ะ
แมนเป็นเรื้อรัง
อ่า มื้ออื่นเราก็สิไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ยังกิน อุ้ยหมอนัดอีกมื้ออื่นนี่
จ้ะอ่ะตรวจสุขภาพเนาะ
หมออนามัยนัด
ตรวจสุขภาพ
แมน
ค่ะ พี่น้องคะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อวานนี่เนาะ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเนาะ
แผลลงข่าว
อ่า
โอ้แถลงว่า
แถลง อ่านจังใดก็เดี๋ยวนี้ห้วยไปยึดใบผู้ประกาศขึ้นซะบ่เหรอ
แผลลง
แถลงข่าวพี่น้องคะ มื้อวานเฮาก็บ่ได้มีเวลาที่จะมาเว้าถือว่าเราข่าวล่ามาช้าที่สุด
โอ้ เฮา นั่งฟังไปในรถเมื่อวานนี้เดินทางไปกาฬสินธุ์แมน
<chuckles> ข่าวล่ามาช้าที่สุด อ่า นะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ มื้อวานนี่
อืม
ช่วงแถลงข่าว
บ่ายโมง
อ่า บ่ายโมงกว่าๆ
เพิ่นแถลงเรื่องหยัง
แถลงข่าวเรื่อง
โอ้แถลงข่าว
<chuckles> แถลงข่าวเรื่อง อ่า ไอ้แมน แมนมณีวรรณ อ่า นะ เจ้าของผลงานเพลงดังเยอะแยะมากมายนะ อ่า เอาหยังเฮ็ดใจจ้ะ
แม่นมณีวรรณ
หลายเพลง
ป๊า ด
แมนมณีวรรณนี่เพิ่น
เว้าถึงแม่นมณีวรรณนี่
จ้ะ เจ้ารู้จักเพิ่นบ่ เอ้า
เบ้ยกะ
บุ้ย
แม่นมณีวรรณ
จ้ะ
คนพิมูลนี่ คนพิมูล
แม่นบ่
ตะกี้ก็อยู่กับอามนูน
มนูนมณีวรรณ
มนูนมันเออมณีวรรณนี่ก็ได้จากอามนูนนี่
อ่า มนูนมณีวรรณ
แม่นแม่นมณีวรรณนี่
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นแม่นนามสกุลมณีวรรณก็คือนามสกุลของอามนูนมณีวรรณ
อืม
ก็เป็นผู้ดูแลผู้ชักจูงเข้าวงการนั่นแหละ
ค่ะ
ตะกี้
จ้ะ
ก่อนที่ส่งให้พ่อคำเกิงแล้วก็เก่งเด้ลำซิ่งมาก่อนตอนน้อยๆก็มาเป็น
อืม
เป็นลำหมู่อยู่กับอาจารย์คำเกิ่ง อินทรีอีสานแม่นบ่อยู่กับน้องเขยเจ้านั่น
บ่
อันสุริยาพันธท่านนั่น
บ่ บ่แน่ใจ แต่กี้
หมอตีบนั่นก็อยู่นำกันรุ่นรุ่นเดียวกันแม่น
มีน้อง น้อง น้องไปอยู่วง
<coughs> สามีไอ้นางนั่นแม่น
ไปอยู่ ไปอยู่วง วง วงกับอ้าย
อืมอินทรีอีสานแม่นแม่นแม่น
กับอ้าย กับอ้ายแมนอยู่สมัยแต่กี้แม่นเนาะแต่มันก็โดนจนจำบ่ได้
แม่นแม่นแต่อยู่ช่วงหนึ่งแม่น
อันที่เว้ามานี่จักถูกบ่ถูกเดะนี่ถูกบ่นี่
อุ้ยจาก ปีใดถือแล้วเนาะตั้งแต่ปีไทยเจ้าจำบ่ได้แม่น
<laughs> ถูกบ่นี่มันโดน ก็จนเพิ่นเข้าค่ายเนาะเข้าค่ายอาสยาม
อืมก็จนไปอยู่กรุงไทยจนไปอยู่
อ่า กรุงไทยก่อนแม่นบ่
อาสยามจนเบิดสัญญา
อ่า อ่า ก็จนฮอดซุมื้อนี้ล่ะ
นั่นล่ะ
หมายความว่าก็คือ ก็เบิ่งหลังๆมานี่ ช่วงหลังๆก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นคือจั่ง
หลังจากเบิด เบิดอ่าหลังจากเบิดสัญญากับอาสยามก็บ่มีเพลงออกมาอีก
ห่างหายไปบ่ นี่ มาได้ยินเพิ่นเว้ากับบอสโจมื้อคืนเนี่ย
อืม
เพิ่นก็อยู่เหมือนกับว่าเบิ่งช่วงหลังๆมานี่ เพิ่นก็จนคิดว่าเจ้าของมันเบิดเวลาเจ้าของบ่ว่าซั้น
บ่แม่น
มันเหมือนกับอาจจะมีบ้างบางอารมณ์ที่อาจจะท้อน่ะเนาะ
อืม
อาจจะท้อมันยุคมันเปลี่ยนแม่นบ่
คือยุคมันเปลี่ยนทุกวันนี้โซเชียลมันแรง
ยุคมันเปลี่ยนอา อา ช
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยมันอยู่กับวิทยุ
มันอยู่กับไอ้สำนักงานหมอลำสมัยแต่กี้
วิทยุการอ่าอยู่กับวิทยุการเชียร์
อา มันต่างกันแรง
การเปิดของนักจัดรายการวิทยุ
แม่น
มันบอกตะกี้เอ้าเจ้าจำเพลงไอ้แม่นได้บ่
จ้ะ โอ๊ย เยอะแยะอาพี่เมาวันเขามั่นอา
ไอ้เมา ไอ้เมามันเขามันผู้ใดเขียนนี่
อาเอาหยังเฮ็ดใจ
ครูสลาเขียนนี่ดังเปรียงปางเลย
ครูสลาแต่ง จ้ะ เอา
แล้วก็มาจน
หลังๆก็เอาหยังเฮ็ดใจเหตุผลน้ำเน่าเออ
เหตุผลน้ำเน่านี่ เออนี่
หลากหลายเนาะ
แมน
บัดตานี้
นักรบชุดดำนี่อู้ยจัดรายการตะกี้ก็เจ้าขอมาจากอันผู้บะเขือ
ค่ายทหาร ค่ายทหารก็ปานนั้น
เออผู้บะเขือไอ้ พุ่มซะลอน
อา อา ทางภูมิสะลอนแม่นบ่
อุ้ยขอมากลางคืนนั่น
คือ
แมน
บัดตานี้มาเห็นเพิ่นแถลงข่าวมื้อวานนี้ว่าเข้ามาอยู่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ก็คือเข้ามาอยู่ในลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อืม
แบบอย่างเป็นทางการแบบเต็มตัว และจะมีผลงานแรกก็คือเพลงของบอสโจนั่น ยืนหนึ่งแม่นเขา
ตัวนั้นเป็น cover
ยืนเมาแม่นอ้าย แม่นบ่
แมน
ก็ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น cover
มามาแบบศิลปินเดี่ยวเลยแม่นบ่นี่เป็นศิลปินเดี่ยวเลยมี backup ให้รับงาน
รับงานได้เลย
รับ
ก็คือพี่น้อง
คือเริ่มรับเลย
คือเป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะ
แมน
เพราะฉะนั้นมาก็คือมารับงานได้เลยเด้ บ่ต้องมาแบบ อ้าว ฝึกฟ้อน ฝึกรำ <laughs> บ่แม่น
แม่นเก่งมาแต่น้อย
คือ คือสุดยอดระดับซุปตาร์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงหนึ่งการ
แม่นมณีวรรณนี่เก่งมาแต่น้อยนะครับแม่น
คือวงการมันเปลี่ยนเนาะ อ่า อ้ายเพิ่นก็ ก็ ก็ไปใช้ชีวิตแบบ แบบอ่า
คือลางคนมันก็แบบเหมือนเหมือนคน
ส่วนตัวน่ะอืม
สิสิเบิดไฟเนี่ยจักหน่อยถ่านอ่อนจั่งซี้อ่าก็จะอยากจะกลับไปแบบอยู่ในในชีวิตที่
แม่น ๆๆ เรียบง่ายแบบง่าย
อ่าเรียบง่ายเป็นแบบตัวเองจั่งซี้น่ะนะ
ๆแต่ แต่จริงๆ เพิ่นคือศิลปิน
ความสามารถหลากหลาย
เพิ่นคือศิลปิน คือจั่งใดในใจเพิ่นตามที่เพิ่นว่าแม่นบ่ มันก็ยังมีเหมือนรอเวลา
อืม
มันรอเวลาท่าผู้ที่จะมา
อืม
มา
จั่งซี้นะ เป่าไฟให้มัน
มาเป่า
แม่น
มาเป่าไฟขึ้นใหม่แม่นบ่แล้วมันเป็นไผล่ะบัดนั้นเนาะ
หรือเอาพัดลม เปิดฟู่ขึ้นเลยจั่งซี้
มันเป็นเวลาที่พอเหมาะพอเจาะแม่นบ่แล้วก็เป็นช่วงของบอสโจที่มาเหมือนกับจุดจุดประกายเนาะมาเป่าฝุ่นออกมาเป่าหยังออกแบบเนี้ยแล้วก็พร้อมที่จะที่จะเจออิหยังก่อเปล่งเปล่งแสงขึ้นมาอีกนะพี่น้อง
แม่น คือพร้อมที่จะปะทุ
พร้อมที่จะปะทุเออใช้คำนี้
แม่นแล้วแมนเนี่ย แล้วแมนเนี่ย
จ้ะ
ผมเคยบอกใน ใน ในคลิปที่ผมมือรับเชิญ
ค่ะ
ผมบอกว่าแมนเนี่ยเป็น เป็นนักร้องที่สุดยอดอีหลีคือหวานนี่หวานจนแบบ
สุดยอดแรง แม่น
เอาว่าผู้สาวนี่กลั้นใจตายตามได้เลยน่ะนะ
<chuckles> กลั้นใจตายว่าซั่นเนาะ
อืม แม่น แต่ว่าม่วนนี่ บึ
ยามม่วนก็ม่วนแบบสุดยอดแรงอีหลี
๊ยสุดยอดอีหลี คือเป็นนักร้องที่มีอารมณ์ คือ inner ใช่ไหม
เข้าถึงอารมณ์อ่าเข้าถึงอารมณ์
แม่น สุเพลง
อ่า
คือเป็นนักร้องผู้ชายที่ผมชอบมากที่สุดเลย ในการแสดงหน้าเวที
อาเห็นบ่
ลูกออด ลูกอ้อน ลูกเล่นกับคนข้างล่างนี่
มีครบ มีครบ
แม่น คนเดียวนี่เอาอยู่เบิด
เป็นศิลปินอีหลีเนาะเขาเอิ้นว่าเป็นศิลปินอีหลีปัตตานีแล้วแล้วถ้าเราเบิ่งเพลงใหม่นี่เนาะเพลงที่ว่าเพลงบอสโจนี่นะ
แม่นแม่น อืม อืม ป๊า ด
ป๊าดพี่น้องเอ๊ยอันอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องสาวน้ำยืนว่าแม่น
ได้ยินเสียง เดี๋ยวจะตัดมาใส่หน่อยเด้อ อืม
สาวน้ำยืนว่าแม่นเพลงของอ้ายแมน
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น
ว่าแม่นเพลงอ้ายแมน
มันทางแม่นเลยอ่ะ
มันมันเข้าทางเพิ่นแรงพี่น้องเอ๊ย
อืม
ว่าแม่นแบบอู้เพลงนี้เพื่อคนนี้เลย
อืม
แล้วมันเป็นอิหยังที่เหมาะพอเหมาะพอเจาะแรงว่าเป็นหยังต้องมาอยู่กับบอสโจ
อืม
แล้วมาในเพลงที่แบบมันเป็นเหมือนเพลงแบบเพื่อคนนี้มากๆจั่งซี้นะ
แม่น
แม่นบ่โอ๊ยวันที่เท่าใดนะวันที่เท่าใดนะเพิ่นจะปล่อย
มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะผู้ดี
เหมาะพอดีแรง
พอดีทุกอย่าง
เป็นข่าวดีแรงเดะเป็นข่าวดีแรง
แล้วก็ มันเป็นจั่งใดบอสโจเดี๋ยวนี้บอสโจเดี๋ยวนี้คือตา
มันมีความสุข เลาตาแบบสุดยอด
ตาเหี่ยวแท้
บอสโจเลาเลาเลามีครบ
ตาอินซี่ตาเหี่ยว
เลามีครบเดะ
อืม
เลามีครบเดะคือคนผู้เดียวงึดคือว่านั่นล่ะว่าคนผู้เดียวคือเก่งรอบด้านแม่นบ่จริงๆเลาสายตาสายตามันสมองคือทุกอย่างมีครบไอ้คนในโลกนี้มีบ่กี่คนดอกที่เป็นแบบนี้พี่น้องคะแต่บอสโจนี่คือสุดยอดคนหนึ่ง
อืม แม่น แล้วหลังจากที่เซ็นสัญญาแถลงข่าว
นะคะ จ้ะ
เข้าสังกัด
จ้ะ
เมื่อคืนนี้ก็ที่ตลาดกินซ่า
จ้ะ
รังสิต
จ้ะ
ก็เป็นการผูกแขนรับขวัญ
ก็มาเปิดโตเลย แม่น
แมนมณีวรรณอย่างเป็นทางการไปแล้วพี่น้อง
ในนามของ ในนามของแมน มณีวรรณลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะอย่างเป็นทางการงานแรกมื้อคืนเลยนะ
นั่นนะ อืม
บัดตานี้งเพลงเพิ่นน่ะจะปล่อยวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่คะ
แม่น
สิบเจ็ดธันวาคม
คอฟเวอร์ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเก้าโมงคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะครับ
อ่า สามโมงเช้าเก้านาฬิกา ค่ะ กะพลัง เอฟ ซี อยู่แล้วเนาะ
อืม
สาวน้ำยืนว่ามาเจ้าว่าติดหนึ่งมาแรงบ่
อู้ ข้อยว่าจั่งใดก็มา
ติดคักๆ
คือมันแนวแมนคักคักเลยเพลงนี้น่ะ
แม่นว่าเข้าทางแรงเนาะ
แนวทางแมนคักคักเพลงนี้
แม่นคักแล้วเรายังได้ยินแม่นบ่ที่เพิ่นปล่อยปล่อย
แม่น
teaser ออกมานั่นเนาะปล่อยออกมานั่นโอ๊ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดแรง
อืม นี่ล่ะ
นี่ก็เป็นข่าวดีที่มื้อวานเราก็อยากเว้าอยู่แต่ว่าเรามีภาระภารกิจเนาะก็เลยเอามาเป็นข่าว ข่าวล่าข่าวด่วนมาที่หลัง
<laughs> กะมาแสดงความดีใจนำบอสโจที่ได้เม็ด
ข่าวด่วน มาแสดงความยินดีอ่า
ได้เพชรเม็ดงาม
จ้าอีกเม็ดหนึ่งที่
เออ แม่นมาสังกัด
ค่ะที่เจียระไนมาเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อ่า
แค่เอาไป
อยู่ถูกที่ถูก
เออ
เวลา
พอดีเพชรเม็ดนั้นอาจจะไปแบบ
ฝุ่นเกาะหน่อยหนึ่งอ่า
ตกอยู่ในที่ฝุ่นนิดๆ เอาแปรงปัดปึ๊บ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 เนี่ย
ว้าวขึ้นมาคือเก่าเนาะสุดยอดแห่งแสดงความยินดีกับอ่าบอสโจกับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ
แม่น
เอฟ ซี แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะที่ฮักไอแมนมณีวรรณอยู่แล้วเนาะหรือว่าฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วเนาะบัดตานี้ก็จะร่วมมาเป็นหนึ่งเดียวทั้งแมนมณีวรรณทั้งสาวน้อยสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะทุกอย่างที่อยู่ในเครือนี่ล่ะเนาะแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วพี่น้องมีความรู้สึกเป็นจังใดแน่อ่าเนาะเพราะว่าเฮากับบ่ทันได้มาถามว่าหลังจากเพิ่นผ่านงานแถลงข่าวมาหลังจากที่ฮู้ข่าวนี้ชัดเจนแล้วจังซี่พี่น้องมีความรู้สึกจังใดแน่ซอยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปวิดีโอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น สวัสดีครับ
ว่าเป็นสิแย่งสวัสดีก่อนนะนะ <laughs> ว่าแล้วตอนมาก็ยังมาก่อนนะตอนกลับก็สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะมาแย่งซีนอีกล่ะ